ตัวบ้านครับเป็นขนาดบ้านอยู่ที่ขนาด สิบคูณหก เมตร ตรงนี้จะเป็นอาคารที่ต่อเติมแยกออกมาครับ นอกจากตัวบ้านก็ทำได้เช่นกันนะครับผม ตรงนี้ครับจะเป็นประตูครับ หน้าต่างฟิกสองข้างสไลด์ตรงกลางได้เช่นกันครับ พื้นที่ห้องโถงตรงนี้ครับ เฉพาะตรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ จะอยู่ที่สามคูณหก เมตร สวัสดีครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นอยู่ภายในท่าม่วงนะครับ ตรงบริเวณวัดพังตุนะครับผม ตรงนี้มีทางท่านเจ้าของบ้านครับ อยากให้เราสร้างบ้านตรงนี้ให้ เราก็มาได้ถึงที่นี่เลยนะครับ ต้องบอกว่าทางเราไปได้ทั่วประเทศเลยครับ บ้านตัวนี้นะครับเป็นบ้านที่ทางท่านเจ้าของบ้านครับ create เองทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ แล้วก็ปรับแบบมาทางมากับแอดมินจน เรียกได้ว่ามาเป็นบ้านหลังนี้ในวันนี้แล้วนะครับ วันนี้รายละเอียดของตัวบ้านหลังนี้ ความยาวความกว้างหกคูณสิบ เมตร ถ้ารวมระเบียงด้วยก็เป็นเก้าคูณสิบ เมตร หลังใหญ่ครับ แต่จะมีด้านหลังที่ต่อเติมเพิ่ม แต่แอดมินจะขออนุญาตนำเสนอแค่ช่วงหน้า บ้านเท่านั้นนะครับ ที่ ในอยู่ในส่วนของการออกแบบในส่วนของครั้งแรกนะครับผม บ้านหลังนี้เป็นบ้านพื้นปูนทั้งหมดเลย วันนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ตามแอดมินเข้าไปชมเลยครับ อาคารตรงนี้ครับ ทางท่านเจ้าของบ้านก็ให้เราทำถังแซกไว้ตรงนี้ แล้วก็บ่อซึมไว้ตรงนี้ครับ ก็สามารถติดตั้งให้ได้ครับ เพราะว่าห้องน้ำเราจะอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมครับ เดินท่อออกมาครับผม ก็ทำระบบถังแซกแล้วก็บ่อซึมไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นอาคารที่ต่อเติมแยกออกมาครับ นอกจากตัวบ้านก็ทำได้เช่นกันนะครับผม ตัวบ้านครับเป็นขนาดบ้านอยู่ที่ขนาด สิบคูณหก เมตร แต่ตรงชานระเบียงครับออกมาจากตัวในบ้านนะครับชานระเบียงนี้จะมีขนาดอยู่ที่สามคูณสิบ เมตร เพราะฉะนั้นในบ้านครับจะเป็นหกคูณสิบ เมตร ตัวบ้านหกคูณสิบ เมตร รวมชานระเบียงแล้วอีกสาม เมตร เป็นเก้า เมตร เพราะฉะนั้นตัวบ้านตัวนี้จะอยู่ที่เก้าคูณสิบ เมตร แต่ด้านหลังครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ จะมีการต่อเติมเพิ่มออกไป คืออันนั้นจะเป็นการต่อเติมระหว่างทำงานนะครับ แอดมินจะขออนุญาตรวมเฉพาะแค่ ช่วงบ้านหลังนี้ก่อนนะครับผม บ้านตัวนี้เป็นบ้านสองชั้นครับ เป็นบ้านที่ ถูกปรับแบบมาและก็ create ตกแต่งออกมาโดยทางท่านเจ้าของบ้าน รายละเอียดของตัวบ้านครับ จะเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมดเลย ลงเสาเข็มครับ แต่ด้วยพื้นที่บริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่ภูเขา เพราะฉะนั้นเราจึงลงเสาเข็มได้แค่เพียง สอง เมตร และที่เหลือเราอาจจะต้องอาตีหัวออกนะครับสำหรับเสาเข็ม เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นเขาก็จะเป็นหิน ลงเสาเข็มได้เท่าไหร่ก็ต้องตัดหัวออก จากนั้นเราก็จะทำ footing ครับ footing ของแต่ละเสาตรงนี้ ด้านล่างที่จะเป็น หกสิบคูณหกสิบ เซนนะครับ ลึก หกสิบ เซน ก่อนที่จะตั้งเสาขึ้นมา บ้านทั้งหมดในหลังนี้ครับ จะเป็นบ้านเสาขนาดหกคูณหก เมตร แล้วก็เสาชั้นล่างนะครับ จะเป็นเสาปูนหมดเลย เสาชั้นบนจะเป็นโครงเหล็ก และเสาเหล็กต่อจากเสาปูนขึ้นไปครับผม บริเวณตรงนี้ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะ หลังคาจะ slope ตามลงมาด้านล่างครับ เป็นพื้นที่ ชานระเบียงนะครับผม ก็ปูด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลย ข้างบนเป็นหลังคา single roof ฝ้า ตรงนี้เราใส่ให้หมดเลยครับ ฝ้า มีไฟให้ด้วยนะครับ ไฟตรงนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้โดย standard แล้วบ้านของเราจะมีไฟกิ่งอยู่สองดวง ทางท่านเจ้าของบ้านก็นำมาให้ติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้เช่นกันครับที่คุณผู้ชมเห็นตรงโครงเหล็กตรงนี้ครับผม ราวกันตกต้องบอกว่าทางท่านเจ้าของบ้านก็ create เองนะครับว่าอยากให้เป็นราวกันตกรูปแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ ผนังจะเป็นไม้ฝาเชอร่าทั้งหมดเลยครับ และรูปแบบกระจกก็ต้องให้เครดิตทางท่านเจ้าของบ้านครับ คุณลูกค้าอาออกแบบเองทั้งหมดเลย เราก็สามารถนำมาใส่และติดตั้งได้ตามที่ทางท่านเจ้าของบ้านบอกได้เลยครับ ตรงนี้ก็อลูมิเนียมทั้งหมดเลยครับผม ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าแบบบานใหญ่นะครับ fix สองสไลด์กลางครับผม ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้า fix สองสไลด์กลางครับผม ตัวบ้านที่ หก เมตรครับ ก็ จะมีพื้นที่ระเบียงตรงนี้อีก ก็สามารถเป็นพื้นที่สำหรับหน้าบ้านได้อีกค่อนข้างกว้างเลยครับ เดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปชมด้านในครับ ตรงนี้ครับจะเป็นประตูครับ หน้าต่าง fix สองข้างสไลด์ตรงกลางได้เช่นกันครับ พอเปิดมาแล้วครับ ก็จะเข้ามา ในบริเวณพื้นที่ห้องโถงตรงนี้ครับ พื้นที่ห้องโถงตรงนี้ครับ เฉพาะตรงที่ คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ จะอยู่ที่ สามคูณหก เมตร แต่ถ้ารวมด้านข้างทั้งหมดแล้วครับ ถ้าเป็นจัตุรัสตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหกคูณหก เมตร พื้นที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ สองจุดเจ็ด เมตรคูณ สาม เมตร และก็ห้องน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามคูณสาม เมตร เช่นกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้กับรวมห้องน้ำอะครับจะเป็นอยู่ที่ สี่คูณสาม เมตร และก็สามารถที่จะทำบันไดขึ้นไปด้านบนได้ครับ ในส่วนตรงนี้ครับก็ยังมีห้องอีกห้องหนึ่งครับผมจะมีทั้งห้องน้ำแล้วก็ถ้าเป็นห้องนอนก็ได้หรือห้องห้องโถงก็ได้อีกเช่นกันครับ พอเข้ามาในห้องนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นห้องหรือจะเป็นห้องนอนก็ได้ที่คุณลูกค้าต้องคือขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของคุณลูกค้าว่าจะทำเป็นห้องอะไรนะครับ แต่สุดท้ายแล้วทางเราก็จะทำเป็นห้องโล่งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ห้องตรงนี้ครับจะมีขนาดอยู่ที่ สี่คูณสี่จุดหก เมตร พอ สี่คูณสี่จุดหก เมตรใช่ไหมครับ ห้องน้ำเราก็จะเหลือพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่คูณสาม เมตร เพราะเราจะมีพื้นที่เว้าตรงหน้าห้องอีก หนึ่ง เมตรครับผมก็สามารถทำได้เช่นกัน ในห้องครับก็ เรียกได้ว่าทางท่านเจ้าของบ้านวางหน้าต่างเองทั้งหมดเลย และก็เลือกเป็นหน้าต่างแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ ในทุกๆหลังครับยังไงเราจะต้องมี มุ้งลวดให้ครับผม แล้วก็มี สายแอร์ไว้ให้ทางท่านเจ้าของบ้านแน่นอนครับ มีดาวไลท์ให้ standard เลยครับ สี่ ดวงสวิตช์ปลั๊ก สี่ จุดรอบห้องเลยนะครับผม ในห้องนี้จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นห้องนอนก็ได้ก็น่าอยู่เหมือนกันครับ หรือจะเป็นห้องโถง ห้องดูทีวีก็เป็นได้ครับผม ในส่วนของถัดไปครับ จะเป็นห้องน้ำครับ ก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลยครับ ห้องน้ำของเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่คูณสาม เมตรครับผม ในส่วนของห้องน้ำครับก็จะมีอ่างล้างหน้าจริงๆ ทางท่านเจ้าของบ้านนำมาเคลมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า ไฟต่างๆ ก็ติดตั้งได้เช่นกันครับ ชักโครกแล้วก็สายชำระคือเราจะมีให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ช่องแสงและก็พัดลมดูดอากาศตรงนี้ครับปูกระเบื้องให้ถึงฝ้าเลยครับผม ชั้นล่างครับ ชั้นล่างถึงชั้นบนนะครับผม จากพื้นพื้นบ้านถึงฝ้าครับ จะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับ ความสูง พอถัดออกมาครับ คุณผู้ชมจะเห็นประตูครับ ประตูตรงนี้ครับทางท่านเจ้าของบ้านครับ เลือกเองทั้งหมดเลย ในในส่วนการดีไซน์ตรงนี้ครับ ต้องบอกว่าทางท่านเจ้าของบ้านคือ อยากให้มีไม้มาตัดกับบรรยากาศบ้านก็สามารถทำได้ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเปิดไปตรงนี้ครับ จะเป็นห้องด้านนอกของห้องนอกบ้านที่ทางท่านเจ้าของบ้านครับดีไซน์ไว้ว่าอนาคตจะต่อมาด้านหลังใช่ไหมครับ แต่ของตัวบ้านของเราจะสุดแค่ตรงนี้ก่อนที่จะมีการต่อเติมไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไปเพื่อรองรับไปกับอีกหลังหนึ่งในส่วนของถัดไปด้านหน้านะครับ ผมด้านหลังของตัวนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นหลังบ้านของเราเท่านั้นเองครับผม ในส่วนของตรงนี้ครับ ห้องน้ำของเราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรคูณสาม เมตรเลยครับ ก็จะค่อนข้างกว้างเลย จะเป็นห้องน้ำเหมือนกับห้องทั้งด้านสองห้องจะคล้ายกันเลยครับ เราก็จะมีอ่างล้างหน้า มีชักโครก มีพัดลมดูดอากาศและช่องแสงให้ครับ อ่างล้างหน้าชักโครกพัดลมดูดอากาศคือทางท่านเจ้าของบ้านเลือกเองทั้งหมดเลย แล้วก็นำมาเคลมได้ทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ก็คือได้ว่าตามใจทางท่านเจ้าของบ้านเลยครับ ถัดไปครับอ่ะนิดนึงครับผมเรามี ตู้ตัดไฟตรงนี้ให้ด้วยครับผมต้องบอกว่าการเลือกลูกสกิดลูกเบเกอร์ของเรานะครับจำนวนจะขึ้นอยู่กับขนาดบ้านของเราด้วยและปริมาณห้องด้วยนะครับ ไฟที่เลือกใช้ก็จะ ให้ตามนั้นครับผม ตรงนี้มีบันไดครับที่จะหักขึ้นไปนะครับ ในส่วนตรงนี้อยู่ที่สองเมตรสี่สิบครับ มีบันไดขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้คุณลูกค้าก็ให้เราปิด ใต้บันไดได้ทั้งหมด เราก็สามารถปิดให้ได้เช่นกันครับ ตัวบันไดตรงนี้ก็สามารถตกแต่งได้ ในส่วนของบันไดครับ ตรงช่วงบริเวณนี้ครับ ก็จะมีการปิดกั้นเพื่อจะให้มีเป็นโซนของการขึ้นบันไดโดยเฉพาะเลย มีช่องแสงมีหน้าต่างมีตรงนี้ให้ก็เรียกได้ว่าเป็นมิติหนึ่งเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นขนาด หนึ่ง เมตรครับที่แอดมินจะเดินขึ้นมานะครับผม พื้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นล่างนะครับ ใช้กระเบื้องอ่าตัวนี้จะเป็นกระเบื้องยางทั้งหมดเลยครับผม คือทางท่านเจ้าของบ้าน request มาเป็นกระเบื้องยางทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟช่องแสงตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เรามีให้ทั้งหมดนะครับ ประตูไม้นี่ครับ ทางท่านเจ้าของบ้านเลือกเองทั้งหมดเลย ผนังครับผนังบ้านของเรานะครับ เป็นผนังสมาร์ทบอร์ดครับผมเป็นแผ่นเรียบ แปด มิลทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับผมถ้าภายนอกครับถ้าเป็นฝ้าเราก็จะใช้ฝ้ากันชื้นหรือไม่ก็แผ่นสมาร์ทบอร์ดเลยสมาร์ทบอร์ด หก มิลครับสำหรับฝ้าด้านนอกนะครับผมแต่ถ้าภายในเราจะใช้เป็นถ้าเป็นแผ่นเรียบเราจะใช้อยู่ที่ แปด มิลแต่ถ้าเป็นเซาะร่องเราจะเหลืออยู่ที่แค่ หก มิลนะครับผมก็ติดตั้งให้ได้ครับสำหรับบ้านตัวนี้นะครับผม ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ครับทางท่านเจ้าของบ้านก็นำเตียงมาเพื่อเตรียมที่จะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเข้าอยู่ข้างบนนี้ครับจริงๆแล้วครับเราจะมีพื้นที่ถ้าจริงๆเลยเต็มๆหน้าบ้านตรงนี้จะมีขนาดอยู่ที่สี่คูณหกเมตรนะครับผม ตรงนี้สี่คูณหกเมตรเราก็จะมีตัดออกเป็นบันไดแล้วหนึ่งเมตรก็จะเหลือห้าเมตรใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นห้าเมตร พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เต็มๆเลยคือสามคูณสี่เมตรสำหรับห้องน้ำครับผมความยาวครับจะอยู่ที่สามเมตร แต่ความกว้างครับจะเท่ากับด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นตัวด้านล่างห้องน้ำชั้นบนกับชั้นล่างจะตรงกันเลยครับผมก็จะมีฟังก์ชันเดียวกันเลยกับด้านล่างครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศไฟช่องแสงคือมีให้เหมือนทุกห้องเลยต้องบอกงี้เป็น standard ของทางเราเลยครับไฟครับก็จะมีให้ตามนี้เลยคุณผู้ชมเห็นว่าโดยปกติแล้วครับดาวไลท์ห้องหนึ่งเราจะมีอยู่สี่ดวงใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยพอเรามีขนาดที่กว้างกว่าเราก็จะดูตามความเหมาะสมของห้องนั้นๆครับเราก็จะใส่ไฟให้เหมือนสามดวงแบบนี้ครับก็คือไม่ได้ fix ว่าจะเป็นสี่ครับเดี๋ยวเราเราดูบริเวณพื้นที่ห้องอีกทีว่าอาจจะใส่ให้เพิ่มได้ครับสวิตช์ปลั๊กจริงๆก็ เรียกได้ว่าเต็มระบบมากบางจุดก็อาจจะมากกว่าสี่บางจุดก็อาจจะ มากกว่าห้าครับเราเราไม่ได้ fix เราอาจจะแอดมินอาจจะบอกว่าห้องละสี่ใช่ไหมครับแต่พอหน้างานจริงบางครั้งคุณลูกค้าอาจจะอยากเพิ่มหรืออาจจะลดจริงๆก็สามารถเคลมกันได้แต่บางจุดถ้ามันไม่เยอะไปทางเราก็อาจจะเพิ่มให้เลยครับผม ตรงนี้ครับด้านหน้าครับผมก็จะเป็นชานระเบียงอีกเหมือนกันครับพอออกมาด้านหน้า จะเจอพื้นที่ระเบียงสองเมตรคูณสิบเมตรเลยคือด้านหน้าคือทั้งหมดเลยครับผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ตรงนี้สี่ตรงนี้หก มีหลังคาคลุมระเบียงครับผม ตรงนี้จะเป็นระเบียงหลังคาสำหรับห้อง ด้านล่างนะครับผม ก็จะเป็นห้องนอนด้านล่างก็จะทำให้นะครับ มิติไม่ว่าจะเป็นราวบันไดตรงนี้ก็สามารถทำให้คุณลูกค้าได้หมดเลยครับ ตรงจั่วบ้านทางท่านเจ้าของบ้านก็แอบออกแบบเองทั้งหมดเลยครับ หลังคาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้จะเป็นหลังคา single roof ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะมีตรงด้านข้างแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นจั่วด้านข้างนั้นจะเป็นการต่อเติมเพิ่มขึ้น ต้องบอกว่าผมจะไม่นำมาลงใน detail ในวิดีโอนี้ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้แบบนั้นขึ้นไปด้วย ก็อาจจะเพิ่มเข้ามาหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ผมว่าจะเพิ่มแบบไหนในลักษณะไหนอย่างนั้นครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าทางท่านเจ้าของบ้านครับมีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วบางส่วนก็เลยต่อเติมออกไปง่ายขึ้นนะครับผมผนังบ้านนะครับผมจะเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับ ตรงนี้จะเป็นบัวคิ้วบัวซีเมนต์ทั้งหมดเลยนะครับ มีขนาด สี่ นิ้วครับผมหน้ากว้างของบัวขอบหน้าต่างนะครับ เราก็ติดตั้งให้ได้ทั้งหมดเลยครับผมเพื่อทำให้บ้านตัวนี้ออกมามีมิติมากขึ้นนะครับผมมีคาดให้กับทรงจั่วต้องให้เครดิตทางท่านเจ้าของบ้านจริงๆครับหลังนี้เพราะว่าทางท่านเจ้าของบ้านออกแบบเองทั้งหมดเลยครับผมไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยในการดีไซน์ของตัวบ้านคือลง detail ของตัวบ้านได้อย่างละเอียดและออกแบบมา แล้วก็ต้องขออนุญาตชมทีมช่างด้วยว่าทำมาได้ตามที่คุณลูกค้าคาดหวังมากครับสำหรับหลังนี้และก็ได้รับคำชมมากๆครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านล่างอาฐานหรือว่ารูปแบบที่คุณลูกค้าออกแบบมาเองนี้นะครับ บ้านหลังนี้ขนาดเก้าคูณสิบ เมตรนะครับ รวมระเบียงด้านหน้าแล้วทั้งหมดเลยปูกระเบื้องด้านล่างทั้งหมดด้านบนนะครับ หลังคาแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับ ทุกอย่างสามารถเคลมได้หมดเลย เพราะคุณลูกค้าก็เลือกเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ตรงนี้เคลมได้ตามใจคุณลูกค้าได้เลยครับผม ยังไงแอดมินวันนี้ก็ต้องขอตัวแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Preview.